รั่วยางซึมยางอ่อนครับตัวนี้ฮะสูบลมไฟฟ้าจากแบรนด์OSUKAครับกับรหัส โอ ซี เอ ไอ เจ็ด หก เอ่อ เจ็ด แปด หก ดี หนึ่ง นะต้องบอกว่าตัวนี้เป็นเซ็ตนะฮะ ดี หนึ่ง เนี่ยมันจะมาพร้อมแบตสองแอมป์ทุกคนนะตัวนี้ได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ แล้วก็ สิบจุดสาม บาร์นะครับนี่สามสิบ ลิตรต่อนาทีนะฮะแบตตัวนี้เป็น ยี่สิบ โวลต์นะอ่ะมาดูฮะนี่ฮะว่ามันใช้อะไรได้บ้างนะนี่ฮะตอนนี้เรากำลังเติมล้อล้อมันเป็นล้อรถเก๋งนะที่มันอยู่ในเทรลเลอร์นะสำหรับใครที่แบบว่ามีเทรลเลอร์หรือมีรถยนต์ที่แบบไม่ได้ใช้นานๆอ่ะยางมันจะอ่อนแน่นอนเวลาเอาไปใช้จะลำบากเพราะเวลาเราวิ่งยางอ่อนๆอ่ะมันบดหน้ายางเสียครับแล้วมันทำให้ยางอ่ะมีโอกาสระเบิดได้หรือแตกได้ครับนะก็แนะนำตัวนี้ฮะติดบ้านไว้ได้เลยนะครับก็ง่ายมากฮะวิธีการก็แค่ตั้งมันฮะตั้งตรงนี้ทุกคนตั้ง pressure ที่เราอยากได้นะอย่างที่ผมตั้งไว้คือตอนนี้สามสิบห้า สามสิบห้าปอนด์นะครับไม่ว่าล้อรถยนต์รถกระบะรถเก๋งอะไรก็ได้หมดก็ตั้งไว้พอมันเต็มปุ๊บมันตัดการทำงานเลยตัวนี้เป็นแบบไร้สายนะก็มาพร้อมแบตเตอรี่เลยฮะยี่สิบโวลต์สองแอมป์มีไฟบอกปริมาณแบตตัวนี้ด้านหน้าตรงนี้จะมีไฟฉายด้วยเผื่อใครยางรั่วตอนคืนนะก็มีไฟฉายด้วยแล้วก็ใครที่มีลูกหลานตัวเล็กเนี่ยตัวนี้ไปเติมพวกสระว่ายน้ำได้ห่วงยางเด็กได้แล้วก็มันจะมีหัวเป็นหัวแบบหัวอะแดปเตอร์ต่อพวก fixed gear ครับนะพวกจักรยานเสือภูเขาเสือหมอบก็สูบได้ครับนะตัวนี้ได้ถึงร้อยกว่าบาร์เลยนะครับร้อยเอ่อได้ สิบจุดสาม บาร์ร้อยห้าสิบปอนด์สบายๆครับทุกคนเนี่ยมันขึ้นแล้วเห็นปะคือเดี๋ยวเต็มปุ๊บมันหยุดการทำงานเลยนะฮะนี่คือข้อดีของมันนะครับใช้ง่ายผู้หญิงทำเองได้ไม่ต้องใช้อะไรแรงเลยเยอะแยะสมัยก่อนแล้วก็ไม่ต้องรอปั๊มแล้วนะครับบางทีเราเข้าปั๊มแล้วที่สูบในปั๊มมันก็เสียเนาะหรือว่ายางรั่วริมถนนยางอ่อนริมถนนอันนี้ก็ช่วยได้นะครับมันเป็นอุปกรณ์ฉุกเฉินที่ควรจะมีติดรถยนต์ไว้นะครับส่วนใครที่กำลังหาใช้อยู่วันนี้ผมปักหมุดพิกัดตะกร้าเหลืองมุมซ้ายรีบตามไปกดนะเพราะราคาตอนนี้เขาจัด flash sale ด้วยรีบไปหาใช้กันครับราคาดีประกันหนึ่งปีด้วยสั่งด่วน